สวัสดีครับวันนี้พบกับครูโอ๊ตอีกแล้วนะครับสำหรับ คลิปวิดีโอคลิปที่2นะครับของสัปดาห์แรกนะครับสำหรับชั้นป .6 นะครับ อย่างที่เราเคยพูดกันไว้ว่าคาบแรกเราจะเรียนคำควบกล้ำแท้ใช่ไหมวันนี้นะครับสำหรับคาบที่2เราจะเรียนในเรื่องของคำควบกล้ำไม่แท้สำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะจบคำควบกล้ำแต่เพียงเท่านี้นะครับ ต้องบอกว่า ครูโอ๊ตอยู่บ้านนะตอนนี้ครูโอ๊ตทำงานอยู่ที่บ้าน work from home ก็ขออนุญาตไม่ใส่แมสนะครับเราเพราะว่าอยู่บ้านทำงานในห้อง ของครูโอ๊ตนะครับนี่ก็เป็นฉากหลังนะ แล้วก็แต่เวลาพวกเราออกจากบ้านหรือเวลาพวกเราทำอะไรต้องใส่แมสด้วยนะลูกแล้วก็ล้างมือ อย่างที่บอกว่าท้ายคลิปนะครับก็จะมี ส่วนของการเฉลยแบบฝึกหัดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เป็นตัวอย่างนะ แล้วเราก็ไปทำให้ดูเราก็ไปทำกันเองนะครับแล้วเอามาส่ง ในเวลาที่ครูกำหนดนะครับก่อนเข้าโรงเรียนก็ทำการล้างมือคัดกรองวัดไข้ปกตินะครับอ้าวมาสู่เนื้อหาของเราทักทาย กันไปเป็นนาทีเลยนะอ้าว วันนี้เป็นคำควบกล้ำไม่แท้นะครับต้องบอกว่าเป็นคำควบกล้ำที่ยากขึ้นมาอีกนิดนึงถัดจากควบกล้ำ แท้นะครับซึ่งมันก็ วิธีการดูเนี่ยมันจะยากกว่ากันนิดนึงนะครับเอามาดูคำควบกล้ำไม่แท้ คำควบกล้ำไม่แท้คืออะไร เรามาทวนกันเล็กน้อยสำหรับคำควบกล้ำนะถ้าเป็นคำควบกล้ำก็คือ คำควบกล้ำคือพยัญชนะ2ตัวถูกไหม พยัญชนะ2ตัว ออกเสียง ควบกันถูกไหมออกเสียงควบกัน แล้ว อันนี้ทบทวนก่อนนะลูกคำควบกล้ำแท้นะเช่นโค้ดมีคำว่ามีกอไก่ต้องเอามาบวกกับอีกตัวหนึ่งเพราะเราเป็นคำควบกล้ำแท้ถูกไหมต้องมีพยัญชนะ2ตัว กอไก่บวกรอเรือรอลิงหรือวอแหวนก็ได้นะครับนะอ้าวกอบวกรออ้าว คำนี้เป็นคำว่ากราบนะครับเพราะฉะนั้นคำว่ากราบออกเสียงกอกับรอร่วมกัน นะนี่คือคำควบกล้ำแท้ นะครับพยัญชนะต้น2ตัวออกเสียงร่วมกันนี่คือคำควบกล้ำแท้ นะครับเอาการทบทวนจบ แค่นี้นะครับใคร จะทบทวนกับย้อนกลับไปดูคลิปคำควบกล้ำแท้อีกรอบนะครับ เอามาสู่คำควบกล้ำไม่แท้ของเรา คำควบกล้ำไม่แท้นะครับ คำควบกล้ำไม่แท้ เป็นคำควบกล้ำนะครับที่อาศัยรอเรือ นะครับมักจะใช้รอเรือนะครับใช้รอเรือเป็นส่วนประกอบ เอาตัวพยัญชนะต่างๆมาผสมกับรอเรือในรูปแบบต่างๆนะครับ แต่วิธีการออกเสียง เหมือนพยัญชนะเดี่ยว เหมือนออกเสียงเหมือนพยัญชนะเดี่ยวถ้าเป็นควบกล้ำแท้ออกเสียงร่วมกันเลยถูกไหม ออกเสียง2ตัวร่วมกันเลยแต่ถ้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้ออกเสียงเหมือนพยัญชนะเดี่ยว นะครับพยัญชนะเดี่ยวคือออกเสียงเดียวไม่ต้องควบกันนะครับไม่ต้องออกเสียงควบกัน และจะออกเสียงเฉพาะตัวหน้าเท่านั้นนะครับ ตัวหน้าเท่านั้น การควบกล้ำนะครับแบ่งออกเป็น2ลักษณะเดี๋ยวเราจะได้รู้กัน2ลักษณะเป็นอย่างไรนะครับ ลักษณะแรกนะครับจะเอา ออกเสียงพยัญชนะ ตัวหน้า นะออกเสียงพยัญชนะตัวหน้า รูปรอเนี่ยนะครับรูปรอออกเสียงรอแต่เวลาออกเสียงนะก็ออกเฉพาะตัวหน้านะครับออกเสียงเฉพาะตัวหน้า ย้ำนะออกเสียงเฉพาะตัวหน้าเช่นคำนี้อ่านว่า จริง พยัญชนะตัวหน้าคือจอจานนะครับนะ และจะควบด้วยรอเรือบอกแล้วถ้าเป็น คำควบกล้ำไม่แท้มักจะใช้รอเรือมาเป็นตัวช่วยนะครับ ใช้รอเรือมาเป็นตัวช่วย เห็นอยู่เนี่ยว่าเป็นจอจานบวกรอเรือแต่ไม่อาจเป็นจริง ข้อนี้ เธอพูดจริงนะมีไหมไม่ใช่นะครับเพราะเป็นคำควบกล้ำไม่แท้จะออกเสียงเฉพาะตัวหน้าเท่านั้น ก็คือคำว่าจริงถูกแล้วนะครับออกเสียงว่าจริง ศรัทธานี่ศรัทธา ไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ย ศรัทธาหรือศรัทธาหรือเปล่าไม่ใช่นะครับออกเสียงเฉพาะตัวหน้าก็คือศรัทธา เสริมเหมือนกันนี่บางคนบอกเห็นลอลิงเอ้าทำไมไม่อ่านว่าเสริมหรือเสริมล่ะครูโอ๊ตมันคือคำควบกล้ำไม่แท้นะครับก็ต้องออกแค่พยัญชนะตัวหน้าก็คือเสริมนะครับ ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งนะครับนะออกเสียงพยัญชนะ2ตัว2ตัวเนี่ยนะที่มีเนี่ยนะแต่ออกเป็นตัวอื่น ก็คือทอรอ ออกเสียงเป็นซอโซ่ เขียนเลข2เฉยเลย โทษนะลูก ขอโทษนะขออนุญาตแก้นิดนึงนะ ออกเสียงเป็นซอโซ่นะครับ นะ ก็จะมีคำเหล่านี้นี่ ซับ ทรง มีใครอ่านว่าทรงไหมอันนี้มีใครอ่านว่าทรงไหมไม่ใช่นะครับเป็นทอกับรอบวกกันจะกลายเป็นซอโซ่ทันทีนะนี่คือรูปแบบที่2ย้ำเอาใหม่ ถ้าเป็นคำควบกล้ำไม่แท้แบบแรกมี2ลักษณะแบบแรกคือออกเสียงตัวหน้า นะครับออกเสียงตัวหน้าเช่นคำว่าจริงเห็นไหมออกเสียงแค่ตัวหน้า ส่วนอีกรูปแบบหนึ่งคือพยัญชนะทั้ง2ตัวเนี่ยจะเปลี่ยนเสียงไปเลยก็คือทอรอออกเสียงเป็นซอนะครับนี่คือทั้งสองแบบของคำควบกล้ำไม่แท้ ทีนี้ย้อนกลับมานิดหนึ่ง นะครับเขาบอกว่าพยัญชนะตัวแรกเนี่ยมักจะเป็น จอจานซอโซ่สอเสือสอสลานะครับนะ แล้วก็จะบวกกับรอเรือที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยแหละนะ บวกกับรอเรือแล้วก็กลายเป็นเสียงต่างๆถ้าเป็นทอบวกรอนี่นะถ้าเป็นทอบวกรอ ก็จะกลายเป็นซอ แต่ถ้าเป็น เอาอีกแล้ว ก็จะกลายเป็นซอแต่ถ้าเป็นตัวเหล่านี้ บวกรอเรือ ก็จะออกเสียงพยัญชนะตัวหน้าก็คือออกเสียงตัวมันเองน่ะ อ่ะยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งที่หน้าเมื่อกี้ไม่มี คำนี้อ่านว่า สร้างใช่ไหมสอกับรอพยัญชนะควบกันนะครับแต่ออกเสียงแค่ตัวหน้านะครับ อันนี้อ้าว ทอกับรอแปลงร่างเป็นซอเมื่อกี้ยกตัวอย่างไปแล้ว แค่นี้ง่ายไหม คำควบกล้ำไม่แท้ง่ายนะครับไม่ยากมากนะครับ ทีนี้มาดูแบบฝึกหัดนี่ครูโอ๊ตหาแบบฝึกหัดมาที่มีทั้งคำควบกล้ำแท้และไม่แท้เลยตัวมันจะเล็กนิดนึงนะถ้าดู ในแบบฝึกหัดที่อยู่ในมือนักเรียนมันจะตัวเล็กนิดนึงนะครับนะครูจะช่วยประมาณ3คำช่วยประมาณ4คำแล้วกัน4คำนะครับเพื่อจะได้เอา2ข้างคำข้างละ2คำช่วยแค่นี้ที่เหลือไปเติมกันเอาเองนะคำแรกกราบกราน คุ้นๆไหมกราบกราน เห็นกอไก่กับรอเรือออกเสียง ควบกันออกเสียงควบกันคือออกเสียงร่วมกันไป กราบกอกับรอออกเสียงควบกันกราบนี่คือแท้แน่นอนนะครับ แล้วก็เขียนไปเอามาเขียน เขียนเสร็จแล้วก็ขีดค่าทิ้งนะครับนี่ใครดูมาไม่ถึงตรงนี้ทำแบบฝึกหัดไม่ได้ นะครับหรือถ้าคนเก่งดูแค่ต้นคลิปก็ทำได้หรือเปล่า นะครับเอาคำนี้อินซี คำว่าอินเนี่ยไม่ใช่คำควบกล้ำแหละแต่คำว่าซีเนี่ยทอ รอแต่ออกเสียงว่าซีทอรอแปลงเป็นซอโซ่ แสดงว่ามันคือคำควบกล้ำอะไรแน่นอนไม่แท้แน่นอนนะครับอ้าว อินซีมีใครออกเสียงอินทรีไหมอินทรี อินทรีทรีที่แปลว่า3เนี่ยไม่ใช่นะครับ ต่อไปคลี่คลาย ฟังดีๆคลี่คลายคำว่าคลี่กับคำว่าคลายออกเสียงคอกับรอนะครับ คอควายกับรอลิงรอลิงนะรอลิงออกเสียงด้วยกันนะครับ คลี่คลายเพราะฉะนั้นมันคือคำควบกล้ำ แท้นะครับ ลูกน้ำใส่ซะสูงใช่ นะเสร็จแล้วก็ขีดทิ้งขีดทิ้ง เอาอีกคำหนึ่งมัดซีนะครับคำนี้อ่านว่ามัดซี ทอกับรออยู่ด้วยกันแต่ว่า กลายเป็นว่าออกเสียงโดยใช้ สอโซ่อ้าว ชัดเจนแล้วทอรอออกเสียงเป็นซอแบบนี้มันคือคำควบกล้ำ ไม่แท้นะครับ อ้าว นะครับ นี่ช่วยไว้ประมาณ 4 คำที่เหลือ หน้าที่ของเราไปทำเอง ไม่มั่นใจคำไหนเราเนี่ยเราเสร็จแล้วขีดค่าไว้ เหลือคำไหนที่ไม่มั่นใจ สอบถามในกลุ่มไลน์ได้นะครับ เอาหมดแล้ว สอบถามในกลุ่มไลน์ได้นะครับ ครูโอ๊ตตอบตลอดนะ ถ้าเห็นนะก็จะตอบตลอดนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยสอนไปแล้วทำไมไม่บอกนะครับ ทีนี้ทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วทำอย่างไร ถ่ายแบบฝึกหัดนะครับ หรือให้คุณพ่อคุณแม่ถ่ายรูปตอนที่เราเรียนนะครับ ลงในกลุ่มไลน์ด้วย ไม่เข้าใจตรงไหนสามารถสอบถามได้นะครับ สอบถามไม่ใช่แค่เรื่องในบทเรียนนะ สอบถามเรื่อง การเปิดเรียนหรือแนวทางต่างๆ ก็สอบถามได้นะครับ สำหรับวันนี้คำควบกล้ำนะครับ ไม่แท้ก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ทำแบบฝึกหัดเสร็จอย่าลืมนะ ถ่ายลงกลุ่มไลน์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ